는 비스트의 리더로서 참 리더십 있게 비스트를 잘 이끌어가고 있고요. 지금 요즘에 또 드라마 촬영을 하고 있어서 굉장히 예민한 상태에서도 개그와 웃음에 대한 욕심은 버리지 못하고 참 재미있고 분위기를 이끌어갈 수 있는 그런 친구가 아닌가 싶습니다.
ใจ อ่า
คุณดูจุนเป็น
โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงครับ พอให้ตอบเกี่ยวกับดูจุนนี่ตอบยาวมากเลย ช่วยแปลด้วย แปลแบบละเอียดยิบเลย แปลว่า
แต่ว่าคุณดูจุนนะคะก็คือคนที่เป็น leader ในวง Beast แล้วมี leadership ที่ดีมาก แล้วก็ช่วงนี้เขาแสดงที่ในละครเลยแบบยุ่งมาก แต่เขาก็ยังอยากจะ หากับทางทั้งวงอะค่ะ เลยเขาก็ยังมีมุกมาตลอดมุกใหม่อะไรมาให้เล่นนะคะแล้วเขาเป็น
โอ้
leader ที่ดีที่ดูแลวงให้ดีนะคะ
ครับ โอ้โห เป็นคำตอบที่โดนใจพวกเรามากเลยบอกเขาด้วยครับ
네,정말 마음에 드는 답변이었다고 하세요.
เป็นคำตอบ ครับผม
예.
เอาละครับ วันนี้เราต้องขอขอบคุณนะครับคำถามของทุกๆคนด้วยนะครับ รวมไปถึงคำถามที่เราแบบแอบ